ผู้หญิงและความสวยความงามเป็นของคู่กันค่ะ
ได้เคยลองใช้เซรั่มตามเคาน์เตอร์มาหลายยี่ห้อแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยได้ผล และรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะสมกับผิวของน้องส้มเลยค่ะ
เพื่อนแนะนำอะค่ะ เป็นครีมพวกตามท้องตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขาวจริงค่ะ แต่ก็กลับมาดำแล้วก็คล้ำเวลาที่เราหยุดใช้แล้วอะค่ะ
แต่ตอนนี้เจอแล้วค่ะ ครีมที่มีประสิทธิภาพเหมือนเซรั่ม
ที่ช่วยทำให้ผิวหน้าของส้มสว่างกระจ่างใส
พอนอกจากจะช่วยบำรุงได้อย่างล้ำลึกแล้วนะคะ ยังฟื้นฟูสุขภาพผิวเนี่ยให้ขาวใสจากภายในสู่ภายนอกด้วย
A-Bellessa Creum ครีมคุณภาพเซรั่ม เป็นการผสานระหว่างครีมและเซรั่มในหนึ่งเดียว ในราคาที่ถูกกว่าครีม เห็นผล 100% ภายใน 7 วัน
ส้มเจอแล้วล่ะค่ะ ครีมคุณภาพเซรั่มที่ช่วยทำให้ผิวหน้าของส้มสว่างกระจ่างใส
ครีมที่มีประสิทธิภาพเหมือนเซรั่มช่วยทำให้ผิวของเฟีย เนียนกระจ่างใสขึ้น
ช่วยบำรุงสุขภาพหน้าของเราฟื้นฟูสุขภาพหน้าของเราค่ะ ได้เหมือนพวก ครีมดังๆต่างๆเลยค่ะ
A-Bellessa Creum เพื่อความงามกระจ่างใสที่คงอยู่ตลอดไปของคุณ